สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ เราจะมารีวิวเสื้อบอลกันนะแต่จะไปสถานที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันดีกว่าไป
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บกลับมากันอีกแล้วครับกับการรีวิวเสื้อบอลทีมชาติไทยไม่ใช่เด็กเสื้อบอลไทย
ไทย อ๋อ
วันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย23 รายการถือว่าเยอะมากเลยนะเดี๋ยว
23 รายการ
ถ้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่า
ครับผม
นะ ตัวแรกนี่ทีมชาติไทยปีไหนพี่บอกเขาไปเลย
ทีมชาติไทย 2016
2016 นะ
แท้โลโก้สวยโลโก้สวยสวยมาก
โลโก้ เป็นซิลิโคนนะเป็นซิลิโคนนะเบอร์นี่
ครับซิลิโคน แกน
ของแท้จากช็อปแกนสปอร์ตเลยมีลายน้ำสวยสดงดงามนะนี่นะ
ของแท้จากช็อป อืม
อันนี้เรามารีวิวให้ดูเฉยๆนะว่ามันเป็นแบบนี้ท่านก็จะได้เตรียมตังค์มาเฮ้ยพวกนี้อยากได้ใช่ป่ะแล้วก็เตรียมตังค์เก็บไว้ใช่ป่ะ
อ่า ครับผม
ถือว่าสวยตัวนี้ไซส์
เบอร์ 3ธีราทรบุญมาทัน
S ตัวนี้ไซส์ S นะระบบ 37 ยาว
ครับผม
26นะถือว่าสวยใช้ได้เลยโอเคต่อไปตัวต่อไป
อ๋อ โอเค ต่อไปเป็นทีมชาติไทย
เป็นเสื้อทีมชาติไทยตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะ
โอเค
ทีมชาติไทย
ปี 2016ไหมตอนนี้
ปี 2016ตัวนี้โลโก้ซิลิโคนแล้วก็อัดทับเข้าไปอย่างนี้นะตัวนี้หลังโล่งๆชอบใครหรือเป็นแฟนคลับใครก็ไปสามารถติดเบอร์กันได้นะ
16 นะครับ ซิลิโคน ซิลิโคน ได้หน้าอกครับหน้าอกเท่าไหร่
นะ รอบอก38ยาว 27 ใครรอบอก 38เนี่ยใส่สวย
อ๋อ ยาว 27 ใส่สวย
ส่วนใครรอบอก40อาจจะใส่รัดพุงจะปิ้นๆหน่อย
ข้างหลังมีพระมงกุฎด้วยนะครับข้างหลัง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 มีพระมงกุฎด้วย
นี่ตามมงกุฎ นี่นะ
สวยสวยสวย
ถือว่าใช้ได้เลยโอเคต่อไป
ใช่ โอเค
รายการที่ 3 อันนี้เป็นเสื้อเด็ก
สาม เสื้อเด็กอ๋อไม่ใส่เนาะ
ไม่ใส่หุ่นแล้วกันเพราะว่าโอ้ไม่ไหวเนี่ยเสื้อเด็ก
ไม่ใส่เด็กใส่เด็กใส่เด็กโอเคสุพรรณบุรี FC
เสื้อเด็กสุพรรณบุรีนะ ตัวนี้รอบอกอ่ะ33นะลูกหลานใครรอบอก33อ่ะซื้อไปใส่ได้นะแล้วก็ยาว21นะโลโก้ปลาขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยถ้าเกิดหลุดมา
อืม ครับผม
กระทืบผมได้
โอ้
ด้านหลังประมาณนี้เลยนี่นะนี่ตัวนี้สุพรรณหายากนะ
<laughs> หายากแล้วครับสุพรรณ
หายากเพราะว่า ผมว่าน่าจะปี 2012มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะหายากนี่ขนาดเป็นของเด็กนะ
อืม 7-8 ปีได้ตอนนี้เนาะ
ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะพี่ราคาไม่อย่างแพงใช่ตัวนี้โคตรแพงเลยจริง
ใช่อ๋อ ป้ายทองด้วยเนาะแกสปอร์ตใช่ไหมทองไหมป้ายทองอ๋อ
ๆป้ายของเด็กเป็นป้ายอย่างนี้อยู่แล้วถ้าป้ายเด็กอ่ะใช่เนี่ยป้ายของเด็กเป็นป้ายอย่างนี้นะโอเคต่อไป
โอเค
เสื้อบุรีรัมย์ตัวนี้
บุรีรัมย์
ไม่ใส่หุ่นไม่ใส่หุ่น
เด็กไหมอ๋อเสื้อเด็กโอเค
ไม่ใช่เสื้อเด็กหรอกเสื้อของผู้หญิงนะบุรีรัมย์ตัวนี้นะตัวนี้รอบอก36นะยาว21นะ
เนี่ย อืม
รอบอก36ยาว21นะโลโก้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะ เนี่ยโลโก้เป็นพลาสติกนะอันนี้ผมมารีวิวดูกันก่อนที่พวกตำหนิอะไรแล้วเราก็ไปเจอในโพสต์นะอันนี้เรามาให้ดูกันก่อนด้านหลังประมาณนี้เลย
ด้านหลังมีโคคาโคล่าด้วยอ๋อโอเค
นี่นะ ถือว่าสวยนะสวยไหมสวยไหม
ครับสวยไหมครับสวย
สวย
โอเค <laughs> โอเค
โอเคมาต่อไปกางเกงยังไม่ใส่กางเกงไม่ใส่อันนี้เป็นกางเกงลำลองของเมืองทองนะ
โอเคไม่ใส่ ของเมืองทองสีดำ
ตัวเนี้ย เนื้อผ้าวอร์มอ่ะเนอะคล้ายๆผ้าวอร์มนะไว้ใส่
อืม ออกกำลังกาย
อยู่บ้านใส่ออกกำลังกายได้
อ่า ใช่
แต่มันไม่ใช่กางเกงเตะบอลนะไม่ใช่กางเกงเตะบอลแต่ว่าไปใส่เตะบอลก็ได้นะด้านหลังก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
ตัวเนี้ยเอวอ่ะ30เอว30นะยาว20ไม่ใช่ดิเอว30ยาว16นะนะเนี่ยใครสายกางเกง
สวยสวยไหมคะสวย
ถือว่าสวยนะโอเคต่อไป
โอเค เป็นกางเกง
กางเกงตัวหนึ่งกางเกงอาร์มี่ตัวนี้อาร์มี่เป็น
อามี่
กางเกงสีดำเลยนะ
ของคีล่าคีล่า
ไซส์ XXL เอวเนี่ย35ยาว21นะใครเอว35เนี่ยซื้อไปใส่ได้เนื้อผ้าลื่นๆนะโลโก้ปักของไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะโลโก้ปักของไม่ต้องกลัวหลุดรักษาโคตรง่ายตัวเนี้ยด้านหลังประมาณนี้นะ
ครับผม
ราคาป้ายอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ที่ราคาป้าย
ราคาป้ายอยู่ที่290บาท
โอ้ถือว่าสวยเลย
290บาทนะครับ
เนี่ยตัวเนี้ยท่านกำเงินมาประมาณเท่าไหร่ 120 120ได้แล้วตัวเนี้ย
โอเค ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทก็ได้แล้ว
เนี่ยของแท้ราคาถูกหาได้ที่ไหนต้องหาที่นี่ถูกไหม
ใช่ใช่ ที่นี่เดียว
มาครับไทยอุ่น
อันนี้เสื้อสวยเสื้อสวยเลยของแกรนสปอร์ตเมืองทอง
ใช่ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นซ้อม
ซ้อมเสื้อซ้อมเมืองทองครับผมโอเค
เมืองทอง แยกได้นี่ซ้อมเมืองทองตัวนี้เลยนะนี่ตัวนี้เลยซ้อมเมืองทองโลโก้เนี่ยอัดกาวนะแล้วก็รีดทับเข้าไปนะนี่ลวดลายของเขานะ
แกรนสปอร์ตนี่ก็ปักนะครับปักสวย
ตรงนี้เป็น transfer นะเป็น transfer
เออ
ด้านหลังโล่งๆประมาณนี้นะ
ด้านหลังโล่ง
นี่ตรงนี้ก็ผู้สนับสนุนหลักของพวกเขาเอง
ๆไซส์อะไรครับไซส์
ตัวนี้นะรอบอก38ยาว 21ตัวอ๋อไซส์
ยาว 21
M รอบอก 38 ยาว21นะโอเคถือว่า
ไซส์ M โอเค
Okay.
สวยสีสันใช้ได้เลยต่อไปรายการที่8อันนี้เป็นเสื้อของโปโลมหาวิทยาลัย
จอมเกล้าใช่ไหม
พระจอมเกล้าพระนครเหนือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือใครเป็นศิษย์เก่าหรือ
อ๋อพระนครเหนือ ใช่
ชอบแนวโปโลก็ซื้อไปจัดกันได้นะนี่ตัว
ผ้าเบาผ้าเบา
ใช่ผ้าลื่นๆนะผ้าลื่นๆตัวเนี้ยลงเนื้อผ้าหมดเลยนะ
ผ้าลื่นๆอืม
แต่ด้านหลังก็โล่งๆประมาณนี้นะ
ด้านโล่ง
นี่นะตัวนี้ไซส์ XL
ตัวใหญ่หน่อยตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยครับตัวใหญ่หน่อย
ไซส์ XL รอบอก 45ยาว30นะใครสายครูพละนะก็เหมาะตอบโจทย์นะสายสอนพวกเด็กนักเรียนเนาะใช่ป่ะ
ถูกพละ ครับผม
โอเคต่อไปรายการที่เท่าไหร่เนี่ยรายการที่9เป็นโปโล
ต่อไป เป็นโปโลของแกรนสปอร์ตไหม
ตัวนี้ก็เป็นสาย
แกรนสปอร์ต
ใช่
สายครูพละ
สายครูพละ
พละเหมือนเดิม
ตัวเล็กๆหน่อยนะตัวเล็กๆหน่อยนะตัวนี้ไซส์ S นะรอบอก36ยาว25นะนี่มีกระเป๋าไว้ใส่ตังค์ใช่หรือใส่
ไซส์ S ครับผมใส่
อะไรก็ตามแต่เนาะ นี่
ด้านหลังโล่งหลังโล่ง
ไว้ตัวนี้ไว้กระเป๋าไว้ใส่นี่ใส่ถ้วยแชมป์
อ๋อถ้วยแชมป์
ถ้วยแชมป์
แชมป์อะไรเนี่ย
แชมป์ลิเวอร์พูล
โอ้ยยัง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 
ไอ้พี่ นี่ประมาณนี้นะโอเคถือว่าตอบโจทย์เลยสายอาจารย์พละนะโอเค
ยังอีก อืม
ต่อไป
ต่อไปเป็น
รายการที่
11ทีมชาติไทย
ไม่ใช่รายการที่10เป็นซ้อมไทย
ซ้อมไทย
ตัวนี้เป็นสีดำ
อ่า อ๋อโทษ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 โอเค
สีดำ นี่มานี่เลยทุกอย่างเป็น transfer ทั้งหมด ห้ามซักเครื่องถ้าซักเครื่องพังนะผมรับรองเลยถ้าท่านซักเครื่องประมาณ
transfer ทั้งหมดนะครับตอนนี้
ซักเครื่องประมาณสัก1-2 ครั้งอ่ะเฟกไม่แตกเลยนะตัวนี้นะระบบ38นะไม่ใช่ระบบ37ยาว26นะนี่ด้านหลังโล่งๆ
ด้านหลังมีแมคโดนัลด์ด้วยแมคโดนัลด์สวยครับ
แมคโดนัลด์ แมคโดนัลด์ไม่ใช่ KFC นะถือว่าสวยใช้ได้เลย
อ๋อ โอเค
พอยังพี่พอยัง
ยังมีอีกยังอีกเยอะครับอีกเยอะอีกเยอะ
เหนื่อย เฮ้ยต่อไปเป็นโปโลบางกอก
เออ
โปโลบางกอกตัวนี้ โลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยแล้วก็รอกบอกอ่ะ34ยาว24นะตัวนี้
บางกอกฟุตบอลคลับอ่า
บางกอกฟุตบอลคลับนี่อยู่ประมาณนี้นะไอ้ผู้หญิงสองคนหันหน้าหันหลังกันเนี่ยก็กัปป้านะ
ใช่ไหม ครับกัปป้าโอเค
นะปักไม่ต้องกลัวหลุดเหมือนกันคือตัวนี้รักษาง่ายไม่ต้องกลัวอะไรหลุดเลย
ไม่ต้องกลัวหลุด ลงเครื่องได้ด้วยไหมได
ได้ซักเครื่องได้แต่
้อ๋อ
เสื้อผ้าเสื้อฟุตบอลเนี่ยไม่แนะนำให้ซักเครื่องใช่เพราะ
ไม่แนะนำเนอะส่วนใหญ่
ข้างในเวลามันเข้าไปในเครื่องซักผ้ามันจะ
อืมใช่ใช่
ปั่นกันมั่วตัวมันจะทำให้แบบเสียคุณภาพนะ
ครับสวยสวยตอนนี้
โอเคต่อไปรายการที่13เป็นผ้าปิดจมูก
สามอ๋อผ้าปิดจมูกเหรอเดี๋ยวอยู่ไหน
ผ้าปิดจมูก เรียบร้อย ลืมมา ลืมมา
<laughs> ลืมมา
ไปเจอ
วันนี้เรามาอัดเทปนอกสถานที่เนาะนอกสถานที่
เมื่อกี้รายการที่13นะแล้วรายการที่ 14รายการที่14เป็นอาร์ม
ใช่ 13ผ้าปิดจมูก อาร์มเห็นแวบๆอยู่เห็นอยู่นะเมื่อกี้
ลืมมา
เห็นอยู่
ไหน
เฮ้ย
ถ้าเกิดเอาอาร์มมาคุณก็ต้องเอาได้มาดิ
เหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ
อยู่บนไม่มีผมไม่ได้เอามา
เฮ้ยผมเห็นแวบๆอยู่นะ
ไม่มี
โอเคอาร์มก็ลืมไม่เป็นไรลืม
ลืมหยิบมา15โปโลเป็นซ้อมของ
ซ้อมอะไรดูก่อน
มีตัวนี้เป็นซ้อมตัวนี้ ซ้อมอาร์มี่
อาร์มี่โอ้
เป็นซ้อม
หายากนะตอนนี้หายากนะ
อาร์มี่ ซ้อมอาร์มี่ โลโก้ปากขอบไม่ต้องกระหลุดเลยนะโลโก้ปากขอบไม่ต้องกระหลุดนอกนั้นเป็น transfer ทั้งหมดนะด้านหลังประมาณนี้
ด้านหลังก็ transfer
อันนี้เป็นนี่สกรีน
สกรีนไหมโอ้สกรีนติดสกรีนติด
ใช่เนื้อผ้าจะลื่นๆนะตัวนี้เหมาะวิ่งไปเที่ยว
เนื้อผ้าลื่น อื ม
นะได้ทั่วไปเลยถือว่าตอบโจทย์อย่างดีเลยนะตัวนี้ไซส์
ราคาป้าย
L
เท่าไหร่นะ
ราคาป้ายเท่าไหร่ 2,900
ราคาป้าย 290 บาทแต่ซื้อในเพจเราแค่100
นึกว่า 2,900
กว่าบาทก็ได้แล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้
ตัวเนี้ยกำตังมา100 กว่าบาทก็ได้
ใช่100 กว่าบาท
ตัวเนี้ยไซส์
สวย
L ระบบ40นะยาว เท่าไหร่วะ
ยาวเท่าไหร่
ดูสิฟัง
อ๋อ
29
29โอเครายการต่อไปเป็น
ไม่ใช่ ระบบ40ยาว28ตัวเมื่อกี้ระบบ40ยาว28นะ
อืม
ต่อไปเป็นซ้อมเหมือนกันเมื่อกี้เป็นสีเทาใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสีกรม
สีกลม
นี่ใครสายสีกรมเป็นไงเข้มถือว่าเข้มใช้ได้เลยสวยโลโก้ปากขอบไม่กระหลุดนะไม่ต้องกระหลุดเลยเนื้อผ้าจะลื่นๆเหมือนกันตัวเนี้ยไซส์ XL นะระบบ42ยาว29
ด้านหลังเป็น transfer เหมือนกัน
ด้านหลังประมาณนี้ ไม่ใช่สกรีน
ใช่ไหมเออเป็นสกรีนติดเลยโทษทีสกรีนติด
นะ ด้านหน้าเป็น transfer นะ
ครับผมสีกรม
โอเคถือว่าสวยใช้ได้เลยไปต่อไป
โอเครายการต่อไปเป็นโปโลไหม
โปโลสีเหลืองเป็นโป
โปโล คีล่าสีเหลือง
โลของอาร์มี่ โปโลของอาร์มี่
ตอนภาพไม่มี
มี
มีโอเค
โปโลของอาร์มี่ตัวนี้เป็นไซส์ไม่ใช่เด็กล็อกไซส์ L ระบบ 41 นะยาว
ไซส์ L ของคีล่า
28 นะด้านหลังประมาณนี้โลโก้ปักขอบเลยไม่ต้องกลัวหลุดนะ
28 ราคาป้ายก็มีนะครับป้ายห้อยด้วย290
ราคาป้ายเท่าไหร่ โหถือว่าสูงถือว่าราคาสูงอยู่แต่ว่าท่านกำตังมาแค่150มันก็ได้นะ
สวย ใช่ ผ้าเบานะเบาไหมเบาผ้าเบามาก
ใช่ผ้าเบาๆเหมาะสำหรับสายพละอยู่แล้ว
ใช่เดินเล่นออกกำลังกายใส่ไปตลาดก็ได้
หรือไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์พละก็ได้นะเป็นพวกใครอ่ะเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ใส่ได้ใช่ป่ะแต่แฟนแมนยูใส่ไม่ได้นะ
ใช่ครับ ได้ ทำไมครับโอ้
ไม่รู้ นึกไม่ออก ต่อไปเป็นเสื้อของ อาร์มี่แต่ตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอลเกรดแฟนบอลนะ
อามี่สีเขียว สีเขียวครับสีเขียว
เสื้อตัวนี้ของจริงๆที่ผมกำลังจับอยู่เนี่ยผมพูดตรงๆนะโคตรสวยจริงๆท่านต้องจับตัวเนี้ยจริงๆนะแม่งแบบคือแม่งสวย
ผ้าเบาด้วยเนาะ
ใช่
ผ้าเบาด้วยเบาด้วย
ใช่เบาเบา
เบา
ผ้าไม่ผมว่าเบา
อ๋อ
อ๋อผ้าเหรอฟังเราเบา
<laughs> โอเคโอเค
โลโก้ปากขอบแม่งก็ดูเลยนะราคาป้ายอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ 290
390 บาท
390 บาท
นะเป็นเกรดแฟนบอลนะ
ป้ายห้อยด้วยนะครับสวยป้ายห้อย
ไซส์ XL รอบอกเนี่ย42 ยาว 29 นะด้านหลังก็ประมาณนี้
ครับ ด้านหลังโล่งหลังโล่งนะครับไม่มีอะไรเลย
นี่ ถือว่า
อยากใส่เบอร์อะไรก็ได้มาโนมาเน่ก็ได้แล้วแต่อุ้ย
ใช่ ใส่ได้มาเน่เหรอเฮ้ยมาเน่ยังย้ายอยู่อาร์มี่เหรอ หรือใส่บรูโน่
<laughs> บูโน่เฟอร์นันเดสนี
เฟอร์นันด์
่
19 อันนี้เป็นเสื้อกล้ามของ
ต่อไป ทีมชาติไทยไหมเสื้อซ้อมไหม
เป็นมหาวิทยาลัยโลก
ที่อะไรโลก
ที่ อิตาลี
อ๋ออันนี้ไม่ใช่แกนสปอร์ตนะเป็นคีล่าตัวนี้เป็นคีล่าคีล่านะครับ
ใช่ ทุกอย่างลงเนื้อผ้าทั้งหมดรักษาโคตรง่ายตัวนี้เหมาะนะเหมาะใส่วิ่ง
ใช่
นะวิ่งสบายๆลงเนื้อผ้า
ด้านหลังนี้เป็นเขาเรียกรูเนื้อผ้า
นี่
รูเนื้อผ้า
เขาเขียนว่าเห็นป่ะเนี่ยนาโปลีเห็นป่ะ
นาโปลีอ๋อที่อิตาลีไหม
นาโปลีเห็นป่ะ ใช่
อ๋อวิทยาลัยโลกที่
นาโปลีที่มันเป็นทีมเดียวที่มันชนะลิเวอร์พูล
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนใหญ่จะแพ้นาโปลีนี่แหละ
แพ้นาโปลี
แต่หลังๆมาเขาไม่ค่อยแพ้แมนยูหรอก
หรอทำไม
ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ไปกับเขา <laughs> โอเครายการต่อไป
เอาลืมบอกไซส์ M โลก 37นะตัวเมื่อกี้ไซส์
อ๋อ
M เนี่ย
ครับผม
โลก37นะยาวเท่าไหร่วะ27นะ37ยาว 27โอเคต่อไปเป็นเสื้อ
27 ทีมชาติไทยเหมือนกัน
เขาเรียกว่า มหาวิทยาลัยโลกเหมือนกันนะแต่เป็นสายกีฬาอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
อ๋อ เป็นคีล่าเสื้อคีล่านะครับเสื้อคีล่า
ใช่ตัวนี้โลโก้เนี่ยจะ ตา
ทีมชาติไทยปัก
ธงชาติเนี่ยจะปักนะปักนอกนั้นก็ลงเนื้อผ้าทั้งหมดเลย
เอา ผ้าเบามากครับเบาผ้าเบา
ใช่ ผ้าเบาๆนะใส่ออกกำลังกายเนี่ยเหมาะเลยนะ
ใช่
ด้านหลังก็ลงเนื้อผ้าเหมือนกันนะนี่ประมาณนี้เลยนะ
สวยสวย ถ้าลงเนื้อผ้ารักษาง่าย
ใช่ตัวนี้ระบบ 38นะยาว28นะใครระบบ38เนี่ยใส่สวยงามที่สุดเลยแต่ถ้าระบบ12ใส่ได้ไหมเอาอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องกลัว ได้เอา
อยู่ไหนอยู่ไหน
เล่นเล่นมุกละเล่นมุกละต่อไปเป็น
เอาไม่ใช่ ต่อไปเป็นเสื้อทีมชาติไทยตัวนี้นะ
ทีมชาติไทยไหม อ๋อ
เป็นเสื้อไทยตอนซีเกมที่ลาว
อ๋อ ที่ลาวเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ลาวเป็นเจ้าภาพแล้วไทยเนี่ยยุคซิโก้เนี่ย
อ๋อ ใช่โหตัวนี้หายากนะเนี่ยถ้างั้นอ่ะ
พา เนี่ย โลโก้ปากขอบไม่ก็หลุดเลยนะเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์แท้นะ
เบอร์แท้
เบอร์แท้จากแฟนสปอร์ตแต่ด้านหลังเป็นอย่างนี้แต่ว่าไม่มีชื่อก็ลองไปหาตัวของชื่อติดเอาเองเนาะ
เป็นสปอร์ต อืม ไม่มีชื่อ ครับผม
เดี๋ยวให้หมดรายการนี้ยังไม่หมดเอาลืมบอกไซส์ตัวเนี้ยระบบ38ยาว29นะแต่อันนี้ไม่หมดอันนี้เราแถมฟรี
ครับ อ๋อแถมเสื้ออาร์เซนอล
ใช่แถมคือเราไม่ได้ขายนะคือมันอยู่มันรกบ้านไงแล้วก็แถม
เออมันลงแถมให้ท่านก็แล้วกัน
ให้ไปเลยแถมไปเลย 18นะ
ใช่ ปืนใหญ่อาร์เซนอล
ใช่
อ๋อ
ใครแฟนปืนใหญ่หรือใครสายเตะบอลก็ไปแข่งเตะบอลได้นะโอเค
ครับผมโอเคสวยๆรายการต่อไป
นี่ประมาณนี้นะ ใครชนะได้ไป2ตัวเลยโอเค
แถมสองตัวแถมสองตัว
ต่อไปเป็นเสื้อของ
โปโลไหม
โปโลทีมชาติไทย
โปโลทีมชาติไทย
ทีมชาติไทยนะตัวเนี้ย
สีเหลือง
ตัวนี้ระบบ40นะยาว28นะระบบ40ยาว28นี่ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวจับตรงนี่แต่ก่อนตัวนี้นะรู้ไหม
อืม
แต่ก่อนย้อนกลับไปประมาณตั้งปี2015นะหรือ 16อะตัวเนี้ยขายที่ 790
อืม 4-5 ปีใช่ไป700ตอนนี้ก็หายากด้วยหายากด้วยนะครับตอนนี้
หายากแต่ว่ายังไม่ค่อยนั่นแต่ก่อนเนี่ย790นี่แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
คนเดียวหมดอืม
โอ้แป๊บเดียวหมดเลยตัวนี้นะ
ครับ
โลโก้ปักขอบไม่กระดุดเลยนะนี่ด้านหลังก็เป็น transfer นะเขาเขียนว่า
เปิดไทยแลนด์ทีมแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกปักใช่ไหมครับ
Thailand Team มา เขาเรียกว่าแผนที่ประเทศไทย
ปักด้วยปัก
ตำหนิเราก็ไปเจอกันในโพสต์นะวันนี้เรามารีวิวให้ดูก่อน
ครับผม ครับผมรีวิวให้ดูก่อนสวย
ประมาณนี้เลยนะ ใครสนใจก็เตรียมจับจองตังค์ไว้ได้เนาะโอเค
ๆได้ไม่แพงไม่แพงเพจนี้ไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพง ต่อไปเป็นเสื้อเขาเรียกว่าเป็นเสื้อนี่
เสื้อวอร์มไหม
เสื้อแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต
ไว้ใส่เวลาขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆ
ของคีล่าด้วย
หรือใครทำงานอยู่ในห้องแอร์ก็สามารถเอาไว้ใส่คลุมได้เวลาหนาวๆนะ
ครับผม
เป็นผ้าร่มนะเป็นผ้าร่มตัวเนี้ยไซส์
ผ้าร่ม
XL แต่ว่าระบบ45นะยาว28นะเนี่ยด้านหลังก็ประมาณนี้นะ
ครับผม อ่า
เป็นของแท้จากคีร่าเลยนะ
สวย ของแท้ของแท้ครับ
โอเคจบทั้งหมดเท่าไหร่23รายการวันนี้ก็อาจจะ
23 รายการแต่หายไป2รายการ
2รายการลืม
พอดีเดินทางมานอกสถานที่นอกสถานที่
หยิบมาเดี๋ยวเราไปเจอกันในโพสต์แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเจอ่กันในโพสต์โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ใช หมดแล้วนะวันนี้มีอะไรอีกไหมไม่มีเหงื่อแตก
ผมเหงื่อ แตกเลย
<laughs> โอเค
ลานะเตรียมลานะโอเคนะ
ลาละลาเลยเนาะลาเลยเนาะ
ลานะ
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตาม
กดติดตาม
ครับผมคนบ้าเสื้อบอลแล้วก็
แล้วก็ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆนะเวลาผมลงอะไรคลิปอะไรพวกนี้มันก็จะมีการแจ้งเตือน
กดกระดิ่งครับผม ครับผม ครับผม สมมุติเราลงให้ดูในวันนี้ก็จะไปลงขายพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
ลงขายวันพรุ่งนี้ ประมาณบ่ายหนึ่งพรุ่งนี้เราเจอกันประมาณบ่ายหนึ่งบางคนถามว่าเฮ้ยพี่เจอที่ไหนอ่ะผมสมมติ
บ่ายหนึ่ง ใช่ในกลุ่ม เออถ้าผมหาไม่เจอ
ผมอยากได้ตัวเนี้ยเนี่ยเจอที่ไหนใต้คลิปอ่ะ
เออใช่ ใต้คลิป
จะมีทิ้งลิงก์ไว้
อ๋อแล้วคุณต้องกดเข้าไป
ลิงก์เพจ ใช่พอคุณลิงก์เพจลิงก์เฟซพอคุณกดไปปุ๊บมันก็ไปเด้งหน้าเฟซผมเลยเนี่ยเราก็ไปดูรายละเอียดนั้นได้นะ
อ๋อ ใช่ ไม่ ไม่ต้องกลัวนะครับประสบการณ์เรามันโอ้10
ใช่ประสบการณ์
ปีแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องนี้แล้ว
10 ปี 10ปี เนี่ยเริ่มออกมานอกสถานที่แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไปถ่ายทำที่ไหนเดี๋ยวก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ ครับผม
รอสนามบอลเปิดไง
รอตอนนี้ก็ยังต้องแบบต้องเขาเรียกอะไรอะการอย่าตกเออการอย่าตกก่อนเออใช่
ไปสัมภาษณ์ งี้เหรองี้เหรอไม่เอาเว้ย
<laughs> เอ้ย โอเคงั้นเนาะ
ลาแล้ว
ลาแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับดูแลสุขภาพตัวเอง
เมื่อวานติดกี่คน
เมื่อวานนี้ยอด
8ป่ะ
8คนถ้าจำไม่ผิด
เมื่อวันก่อน3เมื่อวาน8 ถ้าวันนี้15ก็เตรียมตัวเลย
อืม ใช่ ใช่มีแนวโน้มใช่
15 นี่เตรียมตัวเลยนะ ปิดหมดเหมือนเดิม โอเค
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีคร
ลาแล้วครับ สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ